ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นแบบ ชีวิตจริงนะครับผม ก็นะครับหลังจากนั้นนะครับผม ก็นี่เป็นตอนเข้าสู่โหมดตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ผมก็วันนี้ นับจะมาเล่นแบบชีวิตจริงกันบ้างนะครับผมดูรถเหมือนจะขึ้นไม่ได้นะครับผม นี่นะครับผม อันนี้มีแต่รถคลาสสิกทั้งนั้นนะครับผม มีแต่รถเก่าๆเลยนะครับ นี่ นะครับผมก็รู้สึกว่าเกมดูเหมือน อาจจะแหลกนะครับผม แหลกบ้างไม่แหลกบ้างนะครับผม คือผมจะทำให้มันดีที่สุดแล้วนะครับผม นี่กดติ๊กไปเลย โอเค นะครับผม ก็คือผมทำได้แล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่โหรถเราไรเดอร์นะครับ รถโลไรเดอร์ นะครับผมยกสปริงออกมานะครับผม อันนี้นะครับผมก็มาเล่นแบบชีวิตจริงนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผม นี่ นะครับผมก็คือเล่นแบบชีวิตจริง ให้ไปดูของแท้ นะครับผมนี่นะครับ วันนี้จะมาเล่นแบบชีวิตจริงนะครับผม ก็เล่นแบบ real life นะครับผม นี่นะครับ real life ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับถึงร้าน พิซซ่าแล้วนะครับผม นี่นะครับถึงแล้วนะครับ นี่ลงรถนะครับชึบโอเคปิดประตูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปเลยนะครับโอ้โหโดนแบบนี้โอ้โหได้ แล้วนะครับ ดีนะครับ ได้แล้วอยู่เลยนะครับผม นี่ร้านพิซซ่าสแตน นะครับผม นี่โอ้โหคนมีคนเข้ามากินตอนกลางคืน เลยนะครับผม
What would sir like?
นี่นะครับจะเอาไหนดีนะครับผมดีแบบได้บ้างเอาบัตเตอร์ดี กว่านะครับผม <coughs> นี่ นะครับกินไปเลย นะครับผมคือนะครับผมดีนะครับบอก frame rate ก่อนนะครับแต่เกมเล่น lag นะครับผม นี่นะครับเกมดูเหมือนจะลื่นนะครับผม นี่ นะครับ เกมดูเหมือนจะลื่นนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับผมเอ้โกโดดชึบโอเค อันดับไปเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ คือผมช่วงนี้ผมไอนะครับผม นี่นะครับวันนี้ผมไม่ใช่นะครับผม ตอนนี้ผมไอนะครับผม เป็นหอบนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะเสียแบบนี้ไปเลย นะครับผมโอ้โหทานแล้ว เดี๋ยวถ้าเจอรถหยุดก็ต้องหยุดตามนะครับ แต่ไม่หยุดตามเดี๋ยวเสียชนแล้วก็ ของเสียหายหมดนะครับผม นี่ นะครับเดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว นะครับผมนี่นะครับถ้าเราหยุดเดินรถหยุดก็ต้องหยุดตามเลยโหรถไปแล้ว นะครับผมดีรถไปแล้ว นะครับอันนี้คือผมว่าไปเนี่ย ถึงแล้วนะครับผมนี่ นะครับไปกันหน่อย นะครับผมนี่ นะครับอันนี้มันคือสถานีตำรวจนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับแล้วเจอยศอะไรตามนะครับผม มันไม่ใช่ตอนนี้ผมไอนะครับผม มีเสียงหอบนะครับไอบ้างไม่ไอบ้างนะ ก็ผมจะต้องลองดูก่อนนะครับ คือผมทำมันได้อยู่ แล้วก็ดีที่สุดแล้ว นะครับก็เป็นประมาณนี้เลย นะครับสำหรับเล่นแบบ Real Life นะครับ ก็น้องๆหนูๆอยากให้ผมทำอะไรต่อก็ มาบอกด้วยนะครับ ก็มาบอกด้วยนะครับผม นี่นะครับอันนี้ผมตอนกลางคืนนะครับ <coughs> แน่นอนอยู่นะครับผมช่วงนี้ไอตลอดเลย นะครับผม ก็เป็นมีปัญหานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่ นะครับผมดีนะครับอันนี้มันคืออะไร นะครับผมที่จีนี่นะครับผมรถ นะครับผมรถไปแล้วนะครับผมนี่อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ นี่ดูเหมือนจะลงหนังนะครับ นี่ นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ นะครับผม ก็คือผมว่าอยู่ แล้วนะครับผมนี่รถอยู่ต้องหยุดตามนะครับ นี่นะครับเจอรถหยุด ก็ต้องหยุดตามนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับโอ้โหสปีกเกอร์เหมือนแบบรถ lowrider นะครับผมนี่นะครับผมอันนี้ข้างหน้าคือข้างหลังรถตำรวจ นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวไปหน่อยโอ้โหชนนะครับผมนี่ นะครับผม ก็คือเดี๋ยวว่าจะทำอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่เราไปเปลี่ยนรถดีกว่านะครับผม ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนรถนะครับผมนี่เราไปเปลี่ยนรถนะครับผมวิ่ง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 หน่อยนะครับ นี่นะครับนี่เดี๋ยวขึ้นเลยนะครับโอ้โหขึ้นเลยนะครับผมนี่ชึบโอเคเปลี่ยนตู้โอเค นะครับผมนี่เปลี่ยนรถเป็นรถสุดตันนะครับผม นี่นะครับรถสี่ประตูนะครับ สามารถนั่งได้นะครับ นี่นะครับผม ก็น้องๆหนูๆนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรต่อก็พิมพ์มาด้วยนะครับ ก็ในนี้ผมจะเริ่มทำใหม่เลยนะครับผม ทำใหม่นะครับแต่รอบนี้จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับโอ้โหดีมาก แต่ผมล้อหมุนนะครับนี่รถ นะครับผมรอไฟเขียวก่อนค่อยไปได้ นะครับผม ก็ใครให้ทำอะไรต่อก็เม้นมาบอกได้นะครับผม นี่นะครับรถข้างหน้าไปแล้วนะครับผม นี่เราไปกระดอย นะครับผมคือผมว่า ผมไอตลอดเวลาเลย นะครับผมนี่นะครับผม ว่าทำอะไรดีที่สุด อยู่เลย นะครับผม ก็คือผมทำได้เลย <coughs> นะครับผม คือผมว่าช่วงนี้ผมไอนะครับผม ไอตลอดเวลานะครับผม นี่ ได้ครับผมไปเดี๋ยวไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันดีกว่านะครับผม นี่นะผมจะจอดยังไงนะครับ นี่โอเคนะครับเดี๋ยวจอด นะครับผมจะจอดให้มันตรงๆนะครับผมนี่ นะครับผม นี่เดี๋ยวปรับก่อนแป๊บนึงครับแบบนี้ก่อนนะผมจะให้ดูแบบลื่นบ้างนะครับผมนี่ น้ำนี้ปลดออกออฟเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนั้นแหละเลย นี่นะครับนี่เบานี้นะครับนี่ เราปรับนั้นดีกว่านี่วิดีโอนะโอ้โหเก๊ดูไป อาจจะแหลกบ้างแล้วก็กระตุกนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไปเดี๋ยวไปเข้าไปกินแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม นี่ นะครับผม นี่แล้วก็ไปดีกว่านะแล้วเบอร์เกอร์ช้อนนะครับผม นี่นะครับผม
I'm proud to welcome you to Burger Shot.
นี่ถึงแล้วนะครับ นี่ นะครับผมนี่เราแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ก็กด ซื้อจุ๊บโอเค
Please enjoy your meal.
นะครับผม นี่กดอีกนะครับ
Slurp my burger, sir.
นี่เนาะ$2นะครับผมนี่2 S นะครับ นี่โอเค
Hope we see you again, sir.
นะครับผมก็ประมาณนี้ เลย
I have enjoyed serving you, sir.
นะครับผมนี่ นะครับผมถือว่ามันดีแล้ว ประมาณนั้นเลยนะครับแบบไปปรับเบาๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับกดปรับไปเลยโอเค นะครับเดี๋ยวปรับนี้ก่อนนะครับเอาเปิดออฟไปเลยโอเคได้แล้ว นะไปเดี๋ยวไปออกข้างนอกนะครับผมนี่ นะครับผม นี่นะครับถึงแล้วนะครับผมนี่ ไปวิ่งนะครับผมนี่ นะไป ขึ้นรถนะครับ นี่ นะขึ้นรถกันหน่อยนะครับผมนี่ นะเป็นไงนะครับผม นี่ นะครับผมไปกันหน่อย นะครับผมนี่ เราจะไปทางนั้นเลยก่อนนะผมโอ้โหชนเสาไฟ นะครับผมดี นะครับผม มาไปเดี๋ยวไปหน่อย นะครับผมไป ได้ผมดีเราไปทางนั้นแล้วนะครับผม แล้วไปทางนั้นเลย นะครับผมนี่ นะครับผม นี่เดี๋ยวแล้วทางนี้นะครับผม ที่จริงคือผมทำได้แล้วนะครับผม คือผมจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับตอนนี้ ผมต้องรอดูไปก่อนนะครับผม รอดูว่าผมจะทำยังไงต่อนะครับผม นี่เราปรับความดีที่สุดแล้ว นะผมบ้านเดี๋ยวไปสถานีตำรวจนะครับผมนี่ นะครับผมนี่ นะครับผมดีนะครับ
I have a tennis lesson in 3 minutes.
นี่ นะครับอันนี้มันคืออะไรนะครับ <coughs> ที่จริงนะครับมันก็คือ สถานีตำรวจนะครับผมดี เดี๋ยวไปเราไปหารถตำรวจนะครับ นี่นะครับผม <coughs> นี่นะครับเดี๋ยวไปหน่อยนะครับผมดีวิ่งวิ่งวิ่งนะครับผมดีโอ้โหชิบหายแล้วติด3 ดาวเว้ยทุกคน ติด3 ดาวแล้วนะครับผมโอ้โหยิงสนั่นจอเลยนะครับโอ้โหเราจะเปิดโอ้โห ดีดีอยู่นะดีนี่ไปโดนจับนะครับ ถ้าโดนจับคือตาคือเสียดายเลยนะผมนี่โอ้โหตำรวจยิงรถโอ้โหยังไงต่อนะบาย แต่พี่ดีนะครับโอ้โหชน เสาไฟเลยนะครับผมนี่ นะครับผมโอ้โหชนอีกนะครับผมนี่ นะครับผมนี่ นะอันนี้มันคือรถตำรวจ นะครับผมนี่ นะครับคือผมจะเล่นให้แบบผสมจริงนะครับผม ดี นะครับผมก็คือผม แล้วมันทำได้แล้วนะครับผมดีเดี๋ยวมือถือดับบ้างมันดับบ้างเลย นะครับผมดี นะครับผมโอ้โหตำรวจนะผมดี เดี๋ยวโอ้โหกับโดนนะครับผมดี ไปเดี๋ยววิ่งนะครับผมวิ่งนี่นะครับผมวิ่งผมก่อนนะครับผม นี่ไปไปไปนะครับวิ่งหน่อยนะครับผมดีวิ่งวิ่งวิ่งนะครับผม โอ้โหตำรวจยิงซีเจแล้วไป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 แล้วไปแล้วนะครับผมนี่นะครับโอ้โหกระโดดชึบโอเค นะครับผมดี นะครับผมจะเอายังไงต่อนะตำรวจเต็มเพียบเลย แล้วผมไปไปไป ไปไปทางนั้นเลย นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวปรับให้มนุษย์เอาไม่มีตำรวจนะครับผมนี่ กดปรับเลยโอเคปรับแล้วนะครับผม นี่ปรับแล้วนะไม่มีตำรวจแล้วนะไม่ติดดาว นะครับผมนี่ไม่ติดดาวแล้ว นะครับผมนี่ นะครับผมก็จะมาเล่นแบบนั้นให้ดู เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวจะกลับไปไปไหนก็ไม่รู้นะผม นี่ไปรถขี่รถนะผมขี่รถเล่นไม่ใช่นะครับ นี่นะผมไป เดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับผม ใครให้ทำอะไรต่อก็บอกด้วยนะครับผม คือตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องนั้นนิดนึงนะครับผม เรื่องมือถือตอนนี้แบบหมดโคตรเร็ว เร็วมากเลยนะครับผมมือถือผมมีปัญหานะครับแบตบวมนะครับ นี่นะครับ ก็คือประมาณนั้นเลย นะครับผม ก็คือผมจะทำอะไรต่อก็ดีแล้ว นะครับผม ก็คือ นะครับสิ่งมันดี ซึ่งมันก็ดีต้องไปตามนั้นเลย นะครับผมนี่นะครับเรามาทางนี้ นี่นะครับผมนี่เราขี่รถไปเลย นะครับผมนี่ นะครับผมเราไปทางนั้นแล้วครับผม นี่นะครับ นี่แล้วนะครับผมนี่นะครับรถอยู่หยุดตามนะครับ นี่นะครับ รถมันต้องหยุดก็ต้องหยุดตามนะครับ ทุกคน นะครับ ผมก็ดีที่สุด อยู่นะครับ ผมดีนะครับ เดี๋ยวให้รถข้างหน้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้รถข้างหน้าไปก่อนนะครับ ผม นี่ไปแล้วนะครับ นี่ นะผมไปเราตรงไปหน่อยนะครับ ผม นี่ นับเกมดูว่าจะแหลกนะครับเกมกระตุกนิดนึงครับเกมตับก็ไม่เป็นไร นะครับผม คือทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ผม นี่ นะครับ ผมก็แล้วใคร ทำอะไรต่อก็คอมเมนต์แบบผมได้เลยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย